สวัสดีครับผมสิงห์เท่า วันนี้สิงห์เท่าจะมาแนะนำลูกโซโล่เพลงแกเพื่อนฉันของคุณปู พงษ์สิทธิ์เพลงนี้ผมเคยทำมานานแล้วแหละ น่าจะเกือบสิบปีแล้วมั้ง สมัยนั้นกล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็มีหลายคน อยากให้สิงห์เท่า กลับมาสอนใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ากับบางลูกเทคนิคที่เป็นเวอร์ชั่นของ คุณเปียกกีตาร์หลับมือกีตาร์ คนล่าสุดของคุณปู คุณเปียกก็ได้ฉายาว่าเป็น ใน มือกีตาร์ยุคแนวไอฮีโร่ เพราะว่าลูกโซโล่หลายๆเพลงที่คุณเปียก นำมาใช้ ในบทเพลงของคุณปูส่วนมากก็จะเป็นพวกเทคนิคของกีตาร์ฮีโร่ซะส่วนใหญ่นะครับ มาพูดถึงเพลงนี้แกเพื่อนฉันในเวอร์ชันของคุณคุณเปียกนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ คีย์ G ก็จะเริ่มต้นด้วยตรงนี้ แรกจากจากที่โซโล่ intro ก่อนครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ E minor ตรงนี้ก็จะเป็นปกติตรงท่อน intro เข้ามาก่อน intro ท่อน intro โซโล่ intro กับตอนท่อนโซโล่กลางก็จะเหมือนกันเราจะส่งเข้าโซโล่กลางนะครับ ใส่สามบาร์ที่เจ็ดแล้วก็มาที่เก้า นะ เจ็ดมาเก้า แล้วก็มาสายสองช่องที่เจ็ดเหมือนเดิม จะมีส่วนยกหน่อยนึงก็ลองไปไปไปลองแกะดู ครับผมบอกเป็นแนวทางให้มาพูดถึงตอนโซโล่หลักของลายของคุณเปียก อ่ามาเริ่มต้นด้วยสายหกช่องที่เจ็ดแล้วก็สายห้าช่องที่เจ็ด ใช้นิ้วนางหรือว่าใช้นิ้วไหนก็ได้ถนัดเพื่อนนะ อ่าสายหก สายห้าช่องที่เจ็ด ลงมาสายสี่ช่องที่สี่ แล้วก็นิ้วกลางช่องที่ห้า แล้วก็ hammer on กับ pull off สี่ห้าสี่ แล้วก็มาใส่ห้าช่องที่เจ็ด แล้วลงมาใส่สี่ช่องที่สี่ ห้า อ่าจะเป็นลักษณะนี้ครับอืม ตรงนี้จะสะบัดเร็วหน่อยหนึ่ง สี่ห้าสี่ hammer on pull off อ่าแล้วก็มาใส่ห้าช่องเจ็ด แล้วลงมาที่เดิมสี่ ห้า ขยี้เสียงหน่อยนึง จากนั้นก็เป็นบล็อกคอร์ด G อยู่มาคอร์ด G อ่าก็จะใช้ฟอร์มนิ้วนิ้วกลาง สายห้าช่องที่ห้า นิ้ว นิ้วนางสายสี่ช่องที่ห้า นิ้วชี้สายสามช่องที่สี่ ก็สไลด์มาช่องที่เจ็ด อ่าเป็นบล็อกคอร์ด G อ่าสไลด์ สี่สายสามช่องสี่มาช่องเจ็ดช่องที่เจ็ด นิ้วกลางมาสายสองช่องที่แปด นิ้วชี้ลงมาคอร์ด G สายหนึ่งช่องที่เจ็ด นิ้วกลางช่องที่แปด อ่าแล้วมาดันสายสองช่องที่สิบ คลายลงมา นิ้วชี้ช่องที่แปด แล้วมาช่องที่สิบ แล้วมาดันสายสองช่องที่แปด ตรงนี้ดีแค่ครั้งเดียวสไลด์มาจากสี่มาเจ็ด ดัน ดันนิ้วกลางถอยลงมาดันสายสองที่แปด ตอนนี้จะดันยากนิดนึงเพราะเราใช้แค่สองนิ้วดันเองนิ้วกลางกับนิ้วชี้ อ่าต่อไป ขยับนิ้วมาสายสามช่องที่สิบสี่ สามนิ้วเลยช่วยดันชี้กลางนาง นิ้วนางจะอยู่ช่องที่สิบสี่ของสายสามนิ้วชี้ก็จะอยู่ช่องที่สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่จับเป็นแพรไว้ ดันขึ้นไป คล้ายๆลงมา แล้วก็สะบัด pull off ออก แล้วมือขวาก็จะมาดีดสายสี่ช่องที่สิบสี่กับสิบสอง สลับปีกันใหม่ลงก่อน เป็นเงี้ย สองครั้งสองชุดเนี่ย แต่ค่อนข้างที่จะเล่นเร็วนิดนึง ตอนแรกสายสามนี่เราดิดลงลงเหมือนเดิม คลายลงมา pull off แล้วก็ดิดสายสี่ บล็อกเดียวกันสิบสี่กับสิบสอง นะนะครับเป็นอย่างนี้ พอชุดที่สองเนี่ยมันจะมาคาดันมันจะมาดัน ช่องที่สิบสี่คาอยู่แล้วก็นิ้วชี้ก็จะมากด ทับช่องที่สิบสอง อ่า ตรงนี้จะเป็นบล็อกลิกหนึ่งลูกโซโล่ที่นิยมใช้ ค่อนข้างเยอะ อ่าไหมนิ้วนิ้วสามนิ้วก็ดันช่องที่ช่องที่สิบสี่ของสายสาม นิ้วชี้ทาบสายหนึ่งสายสองสิบสอง นิ้วก้อยมาช่องที่สิบห้า pull off มาสิบสองนิ้วชี้เรากดแช่ไว้อยู่ไง แล้วมาดันสายสามช่องที่สิบสี่ให้คลายลงมา สิบสองแล้วก็มา สิบสี่ครั้งหนึ่ง ขึ้นมาสายสี่ สายสี่ช่องที่สิบสี่เหมือนเดิมครับมาสิบสอง แล้วก็ ขึ้นมาสายห้าช่องที่สิบสี่สไลด์ถอยหลังมาที่สิบสอง นิ้วชี้เข้ามาช่องที่สิบพอดีเลย ครั้งหนึ่งแล้วก็ pull off ขึ้นมาสายห้าเออสายหกช่องที่สิบสอง ลักษณะนี้ครับ สายสายสี่นี่ได้สองครั้งหนึ่งสิบสี่สิบสี่ และสิบสี่ครั้งหนึ่ง สิบสิบสอง พุทออฟ เป็นลักษณะนี้ อ่าเป็นลักษณะนี้นะหลังจากนั้นลูกตัวเชื่อมต่อมา ขยับนิ้วลงมาสายห้าช่องที่สิบสองและ hammer on มาช่องที่สิบสี่ นิ้วชี้ทาบ มาดีดเน้นสายสามช่องที่สิบสอง และนิ้วนางมาสิบสี่สายสี่ เป็นฐานนี้ เราจะมามารันต่อเนื่องกันค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ขยี้สาย เป็นขนาดนี้ อ่าเป็นขนาดนี้ ตัวต่อมาดันสายสามช่องที่สิบสี่ครั้งนึงครับแล้วก็นิ้วชี้ก็ยังทาบ ช่องที่สิบสองนะดันสายสามช่องที่สิบสี่เหมือนเดิม ทาบ สิบสอง มาดันสายสองช่องที่สิบห้าดันค้างยาวนิดนึง อ่าแล้วก็ ดันครึ่งเสียงคลายลงมา อ่าจากนั้นจะเป็นลูกโครเมติก ไล่ลงไป ทีละช่อง เริ่มต้อง เริ่มต้นด้วยช่องที่สิบสี่ มือขวาดีดแค่ครั้งเดียวนะมือขวาดีดลงสายหนึ่งครับสิบสี่ สิบสาม สิบสอง อ่าต่อมาก็นิ้วนางก็ขยับมาแทนที่ช่องที่สิบสอง นิ้วนางกลางชี้สิบสอง สิบเอ็ด สิบ อย่างเงี้ยเริ่มต้นที่สิบสี่ครับเอาใหม่ สิบสี่ สิบสาม สิบสองแล้วก็สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ลักษณะนี้อ่ามือขวาดีดแค่หนึ่งครั้ง ตัวต่อมาแล้วนิ้วกลางขึ้นมาสายสามเออสายสองช่องตัวทีครับสายสองช่องที่สิบ สิบเอ็ด hammer on มาสิบสอง แล้วนิ้วชี้ มากดสายหนึ่งช่องที่สิบอยู่ อ่าแล้วขึ้นมาสายสอง ช่องที่สิบสองกดอยู่ นี่ก็เป็น chromatic ถอยหลังไปสิบสอง สิบเอ็ด สิบ จะได้สองครั้ง ตัวนี้ข้องหอจำให้แม่นก่อน สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ขึ้นมาสาย สองช่องที่ สิบเอ็ด hammer on มาสิบสอง สายหนึ่งช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบครั้งหนึ่งสิบสอง สิบเอ็ด อ่าเป็นแบบนี้นะ นี่ค่อนข้างที่จะเล่นเร็วมากพอสมควรเลย จากนั้นก็ถอยมา แปดอ่าสิบกับแปด ตรงนี้จะเป็นลูกของอ่าคอร์ด G นี่ถอยมาช่องที่แปด แปด สิบ แล้วก็ pull off มาแปด ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า เจ็ด แล้วขึ้นมาสายสี่ เก้า เจ็ด เป็นบล็อกของสเกล สเกลของของคอร์ด G อยู่ครับ เป็นอย่างนี้แล้วก็ว่าสามนิ้วนิ้วนางก็จะมาขยี้สายสายห้าช่องที่สิบ แปด สิบ แปด แล้วมาสายสามช่องที่เก้า แล้วก็มาสายหนึ่งเอ้ยสายสองช่องที่แปดก็หนึ่งเป็นตัวส่งแล้วก็มา เก้า เจ็ด สายสี่ เก้า เจ็ด มาจบสายห้าช่องที่สิบ จากนั้นก็เป็นบล็อกคอร์ด D คอร์ด D ก็จะใช้นิ้วกลางบล็อกนี้ก็จะใช้ตรงนี้นิ้วกลางสายห้าช่องที่สิบสอง นิ้วนางสายสี่ช่องที่สิบสอง นิ้วชี้ สายสามช่องที่สิบเอ็ด สไลด์มาถึงช่องที่สิบสี่ อ่ามันเป็นวอล์กคอร์ด D สิบห้าสายหนึ่งช่องที่สิบสี่ นิ้วกลางสายสิบหนึ่งช่องที่สิบห้านิ้วก้อยช่องที่สิบเจ็ด แล้วมาดันนิ้วกลางก็จะมาดันสายหนึ่งช่องที่สิบห้า แล้วก็ขยับขึ้นมาสายสองช่องที่สิบห้า นิ้วชี้ก็จะมาคาอยู่สายหนึ่งช่องที่สิบสี่แล้วก็มาดันสายสองช่องที่สิบห้าโดยนิ้วกลาง ค่อนข้างยากนิดหนึ่งตรงนี้ก็ใช้แค่สองนิ้วดันนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ตรงนี้ เพราะตรงนี้นิ้วก้อยมาสะกิดสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ดแล้วแล้วก็มาดันก็จะเป็นเสียงเดียวกับช่องที่สิบเจ็ดนี่แหละครับ คลายลงมา มาเป็นสิบสี่ช่องหนึ่งสิบสี่แล้วก็มาดันสายสองที่สิบห้า ก็จะมีกีตาร์แทรกไปตัวหนึ่งนะ อ่าท่อนนี้คงไม่ต้องบอกเพราะว่าน่าจะพอได้กันอยู่ เพราะตอนมีท่อนยากคือท่อนเนี้ยครับที่ผมบอกนี่ ลูกนี้เป็นลูกอ่า chromatic อ่ะ ฝึกกันเยอะๆตรงเนี้ย เพราะใช้กำลังนิ้วมือซ้ายค่อนข้างมากนะมือขวาเป็นเทคนิคมือขวากับมือซ้ายปนกันดีแค่ครั้งเดียว กึ่งเหมือนลูกเลกาโต้คือใช้กำลังนิ้วมือซ้ายโดยตรง ตรงนี้พยายามต่อเนื่องนะที่ผมบอก ฝึกช้าๆก่อน โอเคนะครับมาก็ถึงเข้าเฉลยเพลงนี้ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าภาพคงน่าจะชัดขึ้นกว่า เมื่อสิบปีที่แล้ว โอเคนะครับขอมีความสุขกับการฝึกนะครับ